แต่งหน้าไปมหาลัยกันนะคะ ทุกคนรอบนี้นะคะ หลักๆ เลยมันจะใช้เป็นเครื่องสำอางของ Number 7 นะคะ ซึ่งหาได้ตามบูธในห้างนั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้ลดราคาอยู่นะ คือมิวไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าใช้ดีก็เลยเอามาลองเล่นดูแล้วพอใช้นะคะก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าดีนะทุกคนแล้วก็เหมาะกับราคานักเรียนนักศึกษาด้วยนั่นเองนะแต่ช่วงนี้ก็คือใช้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเขาติดทนคุมมันดีแล้วก็ที่สำคัญเบลอผิวดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะรองพื้นกับแป้งของเขานะทุกคนคือดีงามมากคุ้มราคาจริงๆนะคะ สีก็คือเข้ากับผิวมิวมากเลย ไม่ต้องผสมรองพื้นแบบกับสีอื่นเลยด้วยนะทุกคนต่อมานะคะงานคิ้วมิวก็จะผสมเบอร์ 02 เข้าด้วยกันนะเป็นของเมลินดากับลากลาสนะคะก็ปัดตามทรงคิ้วเราได้เลยนะคะ ส่วนอายแชโดว์นะทุกคนมิวเลือกมาเป็นโทนชมพูนะจริงๆมันจะมี 2 เบอร์นะคะทุกคนก็คืออีกอันนึงจะเป็นโทนสีส้มอมทองนั่นเองค่ะซึ่งมิวก็มีบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นโทนนี้มานั่นเองนะก็เป็นสีโทนชมพูที่เข้ากับสาวผิวสีน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มิวแต่งได้ทุกวันเลยทีเดียวคือคิดอะไรไม่ออกก็แต่งลุคนี้ไปเลยอะทุกคนแล้วก็ปัดสีส่วนเกินออกด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะแล้วก็เขียน dolly eye ได้เลยนะคะคือช่วงนี้ติดมากเนี่ยก็แบบน่ารักดีนะแล้วก็ไปดัดขนตาปัดขนตามานะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้สีเนื้อ matte นี่แหละค่ะในการปัดแก้มลงไปก่อนนะแล้วก็ใช้ shimmer ปัดทับอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ไปไฮไลท์นะคะรอบนี้มิวจะไม่ได้ทำ contour กรอบหน้านะคะเพราะว่าสีรองพื้นเนี่ยค่อนข้างเข้ากับผิวมิวมากๆเลยนะแล้วก็ทาด้วยลิปเบอร์04ลงไปทั่วปากนะคะจากนั้นก็ทาลิป05ด้านในปากนั่นเองนะคะลิปนี้ก็จะมีความ glow อยู่แป๊บหนึ่งนะคะพอมันเซ็ตตัวปุ๊บสีก็จะเข้มขึ้นแล้วก็ติดทนขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ฉีดด้วย setting spray นะคะลุคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็เอาไปแต่งตามกันได้โดยเฉพาะเครื่องสำอางนะคะทุกคนหาได้ง่ายซื้อได้ง่ายแล้วก็สามารถแต่งไปเรียนแล้วก็ไปทำงานได้ในทุกๆวันนะคะเลือกสีที่เข้ากับผิวนะคะแล้วก็ไปตามกันได้เลยจ้า